ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ มาอีกแล้วสำหรับ mod ปืนที่ผมชื่นชอบนะ ชื่นชอบคนเดียวเป็นโดยการส่วนตัวผมนี่ชอบ mod ปืนใน Minecraft มากนะ ทั้งที่ถ้าเล่นอยากชอบเล่นขนาดนี้ทำไมไม่ไปเล่น Call of Duty เลยเออ ก็สงสัยเหมือนกันนะ โอเคป่ะ วันนี้เรามารีวิว mod ปืนนะครับผมเป็น mod ปืนที่เรียกได้ว่าเป็น mod ปืนที่สมจริงที่สุด เท่าที่ผมเคยเล่นมาเลยนะ เป็น mod ปืนที่แบบว่าสมจริงอะ ในความคิดผมนะ ผมคิดว่า mod เนี่ยเป็น mod ปืนที่ดีที่สุดแล้วนะ ในความคิดผมนะเน้นย้ำอีกทีในความคิดของผมคนเดียว อาจจะมี mod ปืนที่ดีในอนาคตกว่านี้ก็เป็นได้ แต่ว่าณตอนนี้เท่าที่มุมมองผมไปเล่นมาหลาย mod มากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น mod ปืนหลายๆหลายประเภทที่ผมเล่นมาหมดแล้ว ดีบ้างแย่บ้างนะครับ ดีบ้างแย่บ้างนะครับผม แล้วก็บางอันก็ดีแต่ว่าดีไม่สุด บางอันก็แบบ เฉยๆ ก็ไม่เอามาลง แต่เนี้ยผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ ค่อนข้างที่จะดี ผมบอกเลยนะ ค่อนข้างที่จะดีแต่ไม่ได้ถึงกับดีแบบ perfect อะไรเลยนะ มันเป็น mod ที่สมจริงอะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือ ผู้พัฒนาบอกว่า mod เนี่ยมันเป็น mod ที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ว่าง่ายก็คือมันเป็น Early Access mod เนี่ย อาจจะมี bug อาจจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวคุณก็จะเห็นในคลิปนี้แหละว่ามันมี bug อะไรบ้าง อย่างที่เห็นนะครับผม ปืนเนี่ยมันจะมีทั้งหมดเท่านี้แหละ มีไม่เยอะปืนมีนิดเดียวเนี่ยเท่านี้เลยนะ เนี่ยคุณเห็นปืนไหม เนี่ยแหละ มีแค่นี้จริงๆ ไม่มีอะไรเพิ่มเติม spawn NPC อะไรเพิ่มเติมมาก็ไม่ได้ที่เป็น NPC พิเศษ อุ้ยมีคนหนึ่ง <laughs> ไอ้นี่ศัตรูมีคนหนึ่งมีคนหนึ่งลืม นี่ไอตัวนี้นะที่ spawn ได้เป็นพิเศษนะ มีแค่นี้แหละนอกนั้นก็ไม่มีอะไร อย่างแรก interface อย่างแรกที่มันเปลี่ยนก็คือมันเปลี่ยนปุ่มนี้ให้เราได้ฮะ เห็นไหมปุ่มเนี้ยปกติมันจะเป็นปุ่มย่อใช่ไหมแต่ว่ามันเปลี่ยนปุ่มให้เราเองเลยเว้ย เปลี่ยนจากปุ่มย่อเป็นปุ่มยิงให้เราเองเลย ที่จริงมันเป็นปุ่มเล็งนะมันเปลี่ยนจากปุ่มย่อเป็นปุ่มเล็งให้เราเองดีนะ แล้วมือเรามันก็จะยื่นออกไปเลยครับผมเห็นไหมมือมันจะยื่นออกไปไกลมาก เป็นผลพวงมาจาก mod เนี้ยแหละมีอะไรอีกที่เปลี่ยน มันจะมีเป้าตรงกลางให้อัตโนมัติเลยนะ เนี่ยเป้าตรงกลาง เอ้า เดี๋ยว What the fuck What the fuck is that man โอเค คุณเห็นอย่างที่ผมเห็นไหม เอ้า อะไรอ่ะทำไมอยู่ๆก็หายไปวะ หันหลังไปคือแบบหายเลยเหรอ เดี๋ยวนะ ฟึบ ฟึบ เฮ้ย นายมีตัวตนกันหรือเปล่าเนี่ย นายเป็นใคร อ๋อ มันเป็นแค่เป้าซ้อมยิงครับผม น่าจะประมาณนั้นนะ น่าจะเป็นเป้าซ้อมยิงเฉยๆ โอเค ไม่มีอะไรครับผม เริ่มที่ปืนดีกว่า ปืนแรกนะ เป็นปืนของ AK นะครับ เป็น AK ถามว่าทำไมมันยิงไม่ออก มันบั๊กครับ ก็คือถ้าคุณอยาก อ้าว หายไปแล้ว ถ้าคุณอยากยิงออกก็คือคุณต้องเอา magazine มาใส่นะ ปืนแรกเป็นปืน AK เดี๋ยวก่อนนะเนี่ยเห็นไหม มันยิงไม่ออกครับ มันต้องเอาแม็ก AK มาใส่เนี่ย เห็นไหม มันยิงไม่ออก คุณต้องเอาแม็ก AK มาใส่ มันถึงจะยิงออก งงไหม ไม่งงนะ เนี่ย อ่ะ คุณต้องมีแม็ก AK เนี่ยอยู่ในกระเป๋าฮะ แล้วก็กด reload เอ๊ะ หรือว่าไม่ได้ใช้อันนี้ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ใช้แม็ก AK ส่วนอันนี้มันใช้แม็กอะไรอ่ะ อาจจะใช้แม็กนี้ เดี๋ยวลองดูก่อน เดี๋ยวลองดูก่อน อันนี้ใช้แม็กนี้ มันต้องมีแม็กในกระเป๋าให้ถูกด้วยนะ ทางที่โหมดสร้างสรรค์เนี่ย ปกติปืนเนี่ย มันเนี่ย ปกติปืนมันไม่ควรจะเป็นแบบนี้นะ ในโหมดสร้างสรรค์เนี่ย เห็นไหม ในปกติมันควรจะ reload ได้ อย่างเงี้ย เพราะว่ามัน reload ได้ เพราะมันมีแม็กอยู่ในนี้ แต่ถ้าคุณเอาแม็กทิ้งเมื่อไหร่ ปึ๊บ แล้วคุณยิงหมด ดูนะ คุณยิงจนหมด ยิงวัวแล้ว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เนี่ย คุณยิงหมดมันก็จะไม่ reload เลยเว้ย นี่คือบั๊กอย่างหนึ่งนะ ที่โหมดสร้างสรรค์นี่คือ มันควร reload ได้ตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องมีแม็กในตัว อันนี้ติอย่างหนึ่ง ไอ้นี่ก็เหมือนกันนะ ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกัน ถ้าไอ้ตัวนี้ไม่มีแม็ก AK ในตัวก็ยิงแล้วหมดแล้วก็ไม่ reload เหมือนกัน ไอ้ AK 2ตัวเนี้ยปัญหาเดียวกันเลยนะ เห็นไหมเนี่ย มันยิงไม่ออกเนี่ย มันเหมือนจะยิงออกนะ แอนิเมชันมันไปแต่ว่าแม็กมันไม่มาเห็นไหมคุณเห็นไหมแอนิเมชันมันสั่นเนี่ยคือบั๊กที่ผมสังเกตได้อย่างที่หนึ่ง สองปืนแล้วนะที่มีบั๊กส่วนปืนเนี้ยผมบอกเลยว่าบั๊กน้อยมาก บั๊กน้อยที่สุดแล้วเป็นปืนที่สวยที่สุดแล้วนะ ในบรรดาปืนทั้งหมด นี่ยิงโชว์เลยเป็นหนึ่งที นี่ reload ให้ด้วย มีเสียง reload ด้วยนะมีแอนิเมชันด้วยคุณเห็นไหมนี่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  เห็นไหมเวลายิงเนี่ยมันจะมีเขาเรียกอะไรนะ เป็นเหมือนกับ scoreboard อยู่ข้างๆด้วยนะ คุณเห็นไหมเนี่ยเวลายิงปุ๊บปุ๊บปุ๊บยิง slime ค่อนข้างแม่นด้วยนะปืนเนี่ยผมชอบมากเลย เป็น M4 นี่ แล้วท่าทางการ reload นี่แบบว่าผมบอกเลยว่านิ่งมาก เหมือน Call of Duty เลยดูนะ แบบเนี่ยปึ๊กกึกกึกกึกเนี่ยมีการสั่นกล้องสั่นอะไรเหมือน Call of Duty เลย ถ้าวิ่งเนี่ยใช่เลย คุณเห็นไหมเนี่ยถ้าวิ่งนี่คือใช่เลย ปืนนี้แบบเหมือน mod นี้ทำมาพิเศษเพื่อปืนนี้โดยเฉพาะนะ ผมบอกเลยนะว่าถ้าคุณจะลง mod เนี่ย คุณเอาปืนเนี่ยมาเล่นอย่างเดียวก็คุ้มแล้ว อันนี้เดี๋ยวขอรีวิวปืน แค่ปืนอย่างเดียวก็พอนะ ยังไม่ได้ไปถึงของแต่ง เดี๋ยวของแต่งค่อยว่ากันนะ โอเค ต่อไปเป็น minigun นะ minigun เนี่ยมันมีบั๊กก็คือมันยิงไม่ออก เนี่ยเห็นไหม ผมกดยิงแล้วนะ เดี๋ยวผมกดเล็งยิงด้วย มันยิงไม่ออกครับผม นี่ มันยิงไม่ออกเลย ไอ้นี่นิวเคลียร์ ไอ้นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำยังไง มันทำไง คืออะไรอะ คืออะไรวะ ผมกดค้าง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะถอยก่อน เอ้า กูจะกลัวตายทำไมกูอยู่ในโหมดสร้างสรรค์ 4 3 2 1 อ๋อ โอเค โอเค อ๋อ เป็นระเบิดลูกใหญ่ อ๋อ โอเค ถือว่าเป็นการรีวิวไปในตัวเลยแล้วกัน อยู่ๆก็เข้ามือ ก็เลยกดเล่นดู ก็ประมาณนั้น มาถึงปืน minigun ใช่ไหมที่เรารีวิวมาถึง minigun มันยิงไม่ออกนะ อย่างที่คุณเห็น นี่ ไม่ออก นะ ไปต่อกันที่ปืน MP5 นะครับผม เหมือนกันปัญหาเดียวกันเลย ผมไปลองมา MP5 เนี่ย แอนิเมชันอะไรทุกอย่างดีหมด เสียอย่างเดียวคือ ไม่ reload นี่ มันไม่ยอม reload เหมือนกันนะ เนี่ย มันต้องเอาแม็ก MP5 มา เนี่ยนะ เนี่ย มันต้องเอาแม็ก MP5 มา มันถึงจะยอม reload ให้เรา ทั้งที่มันเป็นโหมดสร้างสรรค์ มันไม่ควร นี่ เวลายิงก็จะมีแสงนะ คุณเห็นไหม เวลายิงมีแสง เวลายิงโดนก็จะมีเป้าสีแดงด้วย อันนี้ก็พูดถึงไปแล้วเนาะ โอเค ต่อไปเป็นปืน ไอ้นี่ผมก็ชอบเหมือนกัน ไอ้นี่ทำมาดี ทำมาดีพอๆกับ M4 เลย ก็คือเวลาคุณยิงเนี่ย มันจะเป็นลูกซอง แล้วมันติดไฟด้วย คุณเห็นไหม มันติดไฟด้วยนะ แต่ว่ามันไม่มีม็อบตัวไหนที่ทนไฟได้ขนาดนั้นหรอก เพราะว่ายิงไปนัดหนึ่งมันก็ตายไปแล้ว เนี่ย แล้วก็ reload เรื่อยๆด้วย คุณเห็นไหม นี่ยิงไปเลยครับผม เป็นลูกซองนะ นี่เป็นลูกซอง ยิงมันมาก ถ้าเอาไปเล่นออนไลน์ได้นี่น่าจะสนุกนะ เอามายิงเพื่อนเล่นแม่งเลย <laughs> คิดชั่วอีกแล้ว เนี่ยเห็นไหม ยิงเป็นลูกซองกระจาย ส่วนการ reload ก็ทำได้ดีนะครับ การวิ่งการอะไรก็มาจาก Call of Duty เลย อันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นปืนที่ค่อนข้างดีเลย อันต่อไปครับผมก็เป็นปืนสกา สกาก็ทำมาดี ก็คือเหมือนกันแหละ แอนิเมชันท่าทางอะไรก็คล้ายๆกัน ทำมาดีครับผม ทำมาดี mod นี้ทำมาดีผมบอกเลย สกาก็ยิงดีนะ สกาก็ยิงแม่นอยู่นะ เดี๋ยวผมลองเล็งวัวตัวนู้นให้ดูนะ เห็นไหม ก็โดนอยู่นะ แม่นอยู่นะ อย่างแรกเลยที่ผมรีวิว mod ปืนว่า mod ปืนตัวไหนดีหรือไม่ดีเนี่ย ผมดูที่อะไรคุณรู้ไหม หนึ่ง ผมดูที่ความเสถียรของปืน ความเสถียรของปืนก็คือโมเดลปืน แอนิเมชันแล้วก็ความแม่นยำ ผมจะเน้นความแม่นยำเป็นหลักนะ ในกรณีถ้าจะรีวิว mod ปืนเนี่ย อันไหนแม่นก็เอามาหยิบมาแต่ต้นๆเลย ถ้าแม่นแล้วสวยด้วยนี่ผมบอกเลยว่าอยู่ใน list เลยเนี่ยเห็นไหมยิงโคตรมันเลย คุณดูนะ ดูนะนะ ดูแมงมุมตัวนั้นนะ เนี่ยSCAR ก็แม่นเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมคุณเล็งเป้าไปตรงๆเนี่ย ตรงกับสัตว์ที่คุณต้องการยิงแล้วคุณกด ปึ๊กทีเดียวเนี่ยเอาลูกแกะมาขวางอีกโถโอเค ไม่เป็นไร โอเค ปืนนี้ก็รีวิวพอหอมปากหอมคอเนาะโอเค ไปเปลี่ยนเป็นปืนต่อไปเลย ปืนต่อไปเป็นปืน SCAR เหมือนกันแต่เป็น SCAR สีดำใช่ไหม ไอ้นี่ผมไม่แน่ใจนะ ความรู้เรื่องปืนผมก็ไม่ค่อยมี น่าจะใช่แหละ SCAR สีดำก็เหมือนกับ SCAR สีเนื้อเลย ก็ยิงได้เหมือนกัน นี่มีการ reload แอนิเมชันท่าทางเหมือนกัน ผมไม่ต้องรีวิวเพิ่มเติมเนาะ อ่ะปืนต่อไปนี่ก็ ถือว่าน่าสนใจอยู่นะ เป็นปืนก๊อก เป็นปืนก๊อก ข้อเสียของปืนนี้ก็คือเวลามันหมดแม็กมันก็ไม่ reload เหมือนกัน เห็นไหมคุณต้องมีแม็กอยู่ในกระเป๋าด้วย มันถึงจะยอม reload ให้ มันก็ถ้าไปเล่นในโหมดเอาsurvival ก็มันก็จัดว่า make sense อยู่ ถ้าไม่มีแม็กในกระเป๋ามันก็ไม่ reload ให้ มันก็ปกติ แต่ถ้าคุณเล่นในโหมด creative เนี่ย แต่ทำไมมันต้องมีแม็กในตัวด้วย ผมไม่เข้าใจ มันถึงจะ reload ให้ ถ้าไม่มีแม็กมันจะไม่มี reload ให้เลยเหรอ เหมือนปืนเนี่ย ทำไมมันไม่ทำเหมือนปืนเนี่ย มีสองปืนนะ มีสามปืนสี่ปืนแล้วกัน ที่ไม่มี bug ก็คือปืนนี้ ปืนเอ้ไม่ใช่ปืนนี้หนึ่งอันนะ M4 ที่ไม่มี bug นะ แล้วก็ปืนนี้ครับผมที่ไม่มี bug แล้วก็ปืน SCAR H ที่ไม่มี bug แล้วก็ SCAR ดำอีกอันหนึ่ง ที่ไม่มี bug นอกนั้น bug หมด จบเนาะ โอเคมาถึงเรื่องต่อไปเลยดีกว่าไอ้นี่ผมบอกแล้วเรื่องนี้สำคัญ เป็นการติด scope ให้ปืนนะ ติด scope ให้ปืนทำอย่างไรใช่ไหม อย่างแรกเลยคือคุณอยากจะติด scope ให้ปืนอะไรล่ะ อ่ะผมจะยกตัวอย่างมาเป็นปืน M4 นะอ่ะผมต้องการติด scope ให้ปืน M4 ตัวนี้ คุณก็ไปดูที่ของแต่งครับ ของแต่งมันจะมีอย่างเดียวเท่านั้นแหละ มันก็จะติดติดกันนั่นแหละเห็นไหม ของแต่งมันก็จะติดติดกัน มันก็จะไม่ห่างกันมาก เนี่ยของแต่งมันก็ประมาณเนี้ยแหละ มันติดติดกันเนี่ย M4 ของแต่งก็เนี่ย มันก็จะเขียนเลย attachment M4 red dot scope สมมุติเป็น AK47 ใช่ไหม มันก็จะเขียนเลยว่าของแต่งของ AK47 scope 47 อะไรประมาณนี้นะ อ่ะอย่างแรกเลย ผมขออันนี้ก่อน ผมจะเอา scope มันมา ติด scope ทำอย่างไร อย่างแรกนะ คุณได้ scope มาแล้ว อย่างนี้ คุณเอา scope เนี่ยไปไว้ที่กระเป๋าช่องที่หนึ่ง ปึ๊บ อย่างนี้ scope ก็ติดเลยทันที นี่ เอาปืนมา เอาปืนขึ้นมา scope อยู่ที่ปืนทันทีเลย คุณเห็นไหม นี่ ก็จะกลายเป็น red dot ทันทีเลย ไม่ยากเลย แล้วโอ้โห มี red dot ผมบอกเลยว่า ชีวิตนี่แบบง่ายขึ้นเยอะเลย แรงขึ้นเยอะมาก ไม่ใช่แรงขึ้นแต่มันแม่นขึ้นเยอะมาก ดูดิ คุณดูนะ โอ้ยิงไม่โดน อันนี้คือยิงไม่โดนเองนะ ไม่ได้เกี่ยวกับแม่นไม่อ่ะเดี๋ยวจะเล็งเล็งดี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  โป๊ะนี่อ่ะค่อนข้างแม่นยำเลยเห็นไหม อันนี้อ่ะสูงเกิน เออนี่ ค่อนข้างแม่นยำเลยคุณเห็นไหม แจ๋วใช่ไหมล่ะ เหมือนกันนะผมอันถ้าเราจะติดของ AK ใช่ไหมAK47 นะ เราจะ เหมือนกันหลักการเดียวกันก็คือเราเอาของแต่งมันมา เอาของแต่งมันมา เราของแต่งมันมาแล้วเราก็เอา ที่จะแต่งเนี่ยไปไว้ช่องแรก ทีนี้ AK ก็จะมี scope แล้วเห็นไหม เห็นไหม AK ก็จะมี scope เรียบร้อยแต่ว่าไม่มีกระสุน ต้องเอากระสุนมาใส่ก่อน กระสุน AK อยู่นี่เอามาขอยืมก่อนขอยืมก่อน โอเคเอากระสุนมาใส่ทีนี้ก็มี scope ก็จะเป็น scope ไกล ประมาณนี้ มีอะไรอีกของแต่งรีวิวให้หมดเลยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้ว AKM อันนี้ไม่ใช่อันนี้แค่ระเบิดMP5 เลย MP5 เอาแม็กมา scope MP5 มาอย่างนี้เอา scope MP5 ไปไว้ช่องแรก นะแล้วก็เปลี่ยนปืนเป็น MP5 เปลี่ยนปืนสิ MP5 อยู่ไหน MP5 อยู่นี่ โอเคเนี่ย scope MP5 ก็จะขึ้นแล้วนะเห็นไหม นี่แล้วก็เล็งเลย เล็ง scope ก็ขึ้นเลยไม่ยากนะคุณเห็นแสงปืนไหม นี่เห็นไหมแสงปืนค่อนข้างตรงกับเป้า โอเคมีปืนอะไรอีกรีวิวให้จบๆเลยนะครับผมคลิปนี้ อ่ะนี่ เปลี่ยน skin ยังไงอ่ะไอตัวนี้จะมีแค่ skin นะ ไอปืนลูกซองเนี่ยมันจะไม่มีของแต่งอะไรเลยไอตัวเนี้ย จะมีแค่ skin ถ้าเราจะเปลี่ยน skin นะครับผม เรา skin ลงมาก่อน แล้วก็เอา skin ไปไว้ช่องที่ 8 ของกระเป๋านับไปเลย 1 2 3 4 5 6 7 8เอา skin ไปไว้ช่องที่ 8 ทีนี้ skin ปืนก็จะเปลี่ยน <laughs> เป็นไงเท่ปะ โคตรเฟี้ยวนะ ถ้าเอาออกก็เอาออกจากช่องที่ 8 มันก็ออกแล้ว เป็น mod ที่ค่อนข้างดีเลย ในบรรดาปืนทั้งหมดส่วนตัวผมชอบปืนไอ้นี่ที่สุดแล้ว ปืนเนี่ย M4 ที่สุดแล้ว เพราะว่ามันเสถียรสุดแล้วก็สวยสุด เหมือนทำแอนิเมชันมาได้ดีสุดแล้วนี่นะ แค่นี้นะครับผมสำหรับการรีวิว mod นะ ส่วนวิธีการลง mod ยังไงเดี๋ยวผมสอนท้ายคลิปแล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ มาครับ ส่วนวิธีการดาวน์โหลดเนี่ยแสนจะง่ายครับผมให้คุณโหลดแอปพลิเคชันนี้นะ MCPEDL for Minecraft โหลดเสร็จแล้วกดเปิดไปทีหนึ่ง นะ หลังจากนั้นให้คุณไปที่ช่องค้นหาทันทีเลย ไม่ต้องไปที่ช่องอื่น ทันทีแล้วพิมพ์ไปว่า modern dern modern อย่างนี้นะ modern military อย่างนี้ให้คุณ search ไปเลยมันไม่มีคุณก็ search ไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ้ยมันต้องขึ้นดิ มันอาจจะ bug นะเอาใหม่เอาใหม่ Modern Mili มันถ้ามันไม่ขึ้นอย่างนี้มันเป็น bug นะคุณให้คุณกลับเลย ให้คุณกลับเปิดใหม่อีกรอบนึงถ้ามันไม่ขึ้นนะในกรณีไม่ขึ้นให้คุณกลับไปแล้วเปิดใหม่อีกรอบนึงแล้วพิมพ์ไปใหม่ modern modern อย่างนี้นะครับผมแล้วก็พิมพ์ไปว่า military นะอย่างนี้ นะ เห็นไหมมันก็ขึ้นมาแล้ว ให้คุณไปล่างสุดเลย อันนี้ผมดาวน์โหลดแล้วมันจะขึ้นว่าดาวน์โหลดเนี่ยพิมพ์ไปเลย Modern Military ถ้ามันไม่โหลดหรือมันขึ้น not found ให้คุณ ออกแอปแล้วเข้าใหม่พยายามออกเข้าใหม่ หรือไม่ก็พิมพ์ใหม่ หรือไม่ก็ออกเข้าใหม่แล้วก็ลบพิมพ์ใหม่ลบพิมพ์ใหม่ลบพิมพ์ใหม่ไม่ออกก็ออกเข้าใหม่ปัดทิ้งเข้าใหม่อะไรประมาณนี้โอเค ในถ้าคุณ search ได้แล้วคุณเลื่อนไปข้างล่างเลย ล่างสุดเลยอันนี้ผมดาวน์โหลดแล้วมันจะขึ้นติ๊กถูก มันเป็น mod ใหม่เพิ่งอัปเดตวันที่ 30 เอง ก็คือวันนี้เลยมั้งเพิ่งอัปเดตล่าสุด ที่ผมเล่นนะ ก็กดไปที่ตัว mod เลย ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ หรือว่าคุณจะอ่านอะไรก็ได้ถ้าคุณอยากอ่านนะ แล้วแต่คุณว่าเขาก็จะมีวิธีการแนะนำอะไรต่างๆ นานา ไม่เป็นไร เรามาเพื่อติดตั้ง คุณกด install กด install ไปครั้งหนึ่งมันหลังจาก เรา install ไปแล้วใช่ไหมมันจะโหลดเมื่อเต็มหลอดแล้วนะ เมื่อโหลดได้เต็มหลอดให้คุณกดปุ่ม install ที่มีสีเขียวคุณเห็นไหม มันจะมีลูกศรสีดำกับลูกศรสีเขียวอะ ลูกศรสีเขียวจะอยู่มุมขวาสุดอะให้คุณกดไปที่ปุ่มลูกศรสีเขียว ตึ๊ก หนึ่งที แล้วมันก็จะมีให้เปิดด้วย Minecraft เนี่ย ถ้าคุณไม่มีคุณมีตัวเลือกอื่นก็ลองดู แต่ว่าถ้าคุณกดตรงนี้แล้วกดปุ่มลูกศรสีเขียวเนี่ยปั๊บเนี่ยที่มันมีลูกศรสีเขียวลงมาเนี่ย มันจะมีให้กดตัวเลือกให้กด install by Minecraft อย่างนี้ ให้คุณกดที่ Minecraft เลยครับแค่นั้นแหละ แล้วคุณก็เข้าเกมไปลง mod เล่นเรื่อยเปื่อยอย่าลืมคุณต้องกด เดี๋ยวเข้าไปบอกกันในเกมอีกทีหนึ่งดีกว่า ครับผม
ที่คุณเข้ามาในเกมแล้วนะ อย่าลืมอันนี้อย่าลืมเลย เวลาคุณเข้ามาในเกมแล้ว ให้คุณถ้าคุณต้องการที่จะเริ่มเล่น mod ได้ทันทีให้สร้างโลกใหม่เลย โลกใหม่อะไรก็ได้ สร้างโลกใหม่เลย หรือว่ามีโลกเก่าอยู่แล้ว อะไรก็ได้ครับผมให้สร้างใหม่ทันทีเลย อย่าไปเล่นซ้ำที่เป็น experiment เก่า ให้คุณสร้างใหม่เลยอ่ะอย่างเช่นในกรณีถ้าคุณสร้างใหม่แล้ว คุณต้องทำอย่างไรบ้างใช่ไหมอ่ะสมมุติคุณสร้างใหม่แล้วนะ คุณสร้างใหม่เรียบร้อยแล้ว สมมติผมจะเอาสมมุติว่า world นี้เป็น world ที่ผมสร้างแล้ว เป็น world ใหม่ก็คือ my world creative อันนี้อ่ะเป็น world ที่ผมสร้างใหม่เรียบร้อย ให้คุณ กดไปที่รูปที่เป็นรูปดินสอครับ กดไปหนึ่งทีเลย อย่างนี้นะ แล้วหลังจากนั้นนะ หลังจากนั้นให้คุณเลื่อนลงมา อย่างนี้ให้คุณติ๊กถูกให้หมดเลยนะครับผมตรง experiment เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยให้คุณติ๊กถูกให้หมดเลยไอ้ตรงนี้ก็ติ๊กไอ้ตรงนี้ก็ติ๊ก ไอ้ตรงนี้ก็ติ๊ก ไอ้ตรงนี้ก็ติ๊ก แค่นั้นแหละครับ เนี่ยติ๊กติ๊กหมดเลยยกเว้น2อันล่างไม่ต้องติ๊กก็ได้นะติ๊กหมดเลยเนี่ย1 2 3 4 5อันเนี่ยติ๊กหมดเลย เห็นไหม5อันเนี่ยติ๊กติ๊กไปให้หมดเลย หลังจากที่คุณกดอย่างเงี้ยมันจะบังคับให้คุณสร้างโลกใหม่นะ เห็นไหมเนี่ยมันจะให้คุณ copy world อีกทีหนึ่งเพื่อมันจะไม่ได้ทำให้ world คุณเสียเวลาคุณกลับมาเล่นเนี่ย เวลาคุณสร้างใหม่เนี่ยมันจะ world เนี่ยมันจะสร้างขึ้นมาเด้งให้คุณอัตโนมัติเลยก็คือ หลังจากที่คุณติ๊กถูกเนี่ยไอ้พวกนี้ก็จะเด้งมาเลยนะเห็นไหมแล้วคุณก็มาตามติ๊ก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 ให้หมดเลยประมาณนี้ครับผมไม่ยากครับ ส่วนวิธีการลง mod ก็นี่ ก็แค่นี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ก็แค่เนี่ยมันก็จะอยู่ในนี้เนี่ยเราก็กด activate ไปมันก็ขึ้นแล้ว behavior pack ก็ขึ้นตามแค่นี้เองครับผม จะไม่ง่ายเอ้ยไม่ง่ายทุยไม่ยากเลยครับผมก็เล่นได้แล้วแล้วก็กด play เลย สำหรับคลิปสอนก็สิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ